สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ ทรัมป์โพสต์เตือนอิสราเอลถึงกว่า 194 ครั้งให้ยุติการสู้รบกับปาเลสไตน์ ทรัมป์โพสต์ 122 ครั้งว่าจะช่วยเหลือปาเลสไตน์ และมีความจริงสักครั้งไหนที่ทรัมป์ได้ลงมือทำให้มันเกิดขึ้นจริงตามที่ตนเองได้โพสต์ออกไป แล้วเราจะมาตื่นเต้นและโวยวายกันทำไม ผมเฉยๆกับโพสต์ของสาวกพรรคเพื่อไทยกับพรรคส้มที่ออกมาโพสต์โจมตีนายอนุทินในตอนนี้ เพราะตราบใดที่สองพรรคนี้ยังมุ่งเน้นและจมปลักอยู่กับการเมืองไดโนเสาร์ คือใส่ร้ายคู่ต่อสู้อย่างเดียวแต่ไม่เคยพัฒนาก้าวข้ามความคิดแบบประชานิยมก็รอวันเป็นพรรคฝ่ายค้านไปตลอดชีวิต ตอนนี้พรรคเพื่อไทยแทบจะ 50% แล้วที่สมาชิกพรรคพากันไหลหนีออกจากพรรค ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ได้รักพรรคตนเองแต่ผู้นำพรรคสมองและแนวคิดหยุดพัฒนาไปนานแล้วใครจะไปฝากอนาคตได้ ส่วนพรรคส้ม พอถึงเดือนมกราคมปี 69 สมาชิกพรรคที่เป็นแกนนำสำคัญทั้งหมดจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจากคดีม.112 จะเหลือแต่พวกกะเลกะลาด ทั้งประวัติหนีทหารประวัติข่มขืนประวัติขโมยของประวัติตบตีเมียประวัติติดยาประวัติฉ้อโกงประวัติอยากแยกรัฐอิสลาม ประวัติขนของเถื่อนประวัติเมาแล้วขับ พวกนี้อยู่มายืนยาวได้ในสภาและสังคมก็เพราะมีเอกสิทธิ์คุ้มครองเท่านั้น พออนุทินประกาศยุบสภาพวกนี้ก็รอหมายศาลเต็มบ้านในทันที เพื่อไทยยังมีโอกาสหากกลับมาเล่นการเมืองแบบสร้างสรรค์ ผมก็เขียนเชียร์ให้นะถ้าทำดีก็ต้องชมแต่ถ้าทำชั่วมากมันก็เชียร์ไม่ไหว ส่วนพรรคส้มส่วนตัวก็ชอบนะอยากให้โอกาสคนหนุ่มสาวแต่ดูพฤติกรรมและแนวคิดแต่ละตัวแล้วมันขุนไม่ขึ้นจริงๆทั้งออกมาปกป้องเขมรทั้งออกมาปกป้องแรงงานเมียนมาที่เข้าเมืองผิดกฎหมายและอยากทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์กลายเป็นสถาบันแบบบ้านๆและยังพากันไปวุ่นวายสิทธิและเสรีภาพส่วนตัวของพระบรมวงศานุวงศ์อีก แบบประเภทตนเองทำอะไรก็ได้ไม่ผิด แต่พอพระบรมวงศานุวงศ์ทำอะไรผิดหูผิดตาตนเองก็ผิดไปหมด ถ้าพรรคเพื่อไทยกับพรรคส้มส่งเสริมนักการเมืองตนเองให้ได้ครึ่งหนึ่งของคุณสุปจีการเมืองไทยน่าจะมีความสุขมากกว่านี้ ส่วนเรื่องของทรัมป์ปล่อยให้ผู้นำทั้งสองมหาอำนาจจัดการกันเองดีที่สุด ไม่ใช่แค่จีนกับรัสเซีย เพราะในภูมิภาคนี้ยังมีมหาอำนาจทางทหารของอาเซียนคืออินโดนีเซียกับเวียดนาม ไม่เพียงแค่นั้นการรบของไทยกับเขมรยังกระเพื่อมไปถึงเกาหลีใต้และญี่ปุ่นที่เป็นมหามิตรของสหรัฐอเมริกา แต่สองประเทศนี้เลือกยืนอยู่ข้างไทยอย่างเปิดเผยต่อสายตาประชาคมโลก ด้วยประวัติศาสตร์สำคัญต่อประเทศไทยที่ผูกพันและยืนยาวมาตลอด ในขณะที่อินโดนีเซียกับเวียดนามย่อมต้องพึ่งพากองทัพไทยในอนาคต หากเจอกับปัญหามหาอำนาจโลกที่คิดจะขยายอำนาจลงมาสู่ภูมิภาคอาเซียน เพราะบทเรียนสำคัญมันมีให้เห็นชัดเจนก็คือฟิลิปปินส์ที่เลือกยืนข้างสหรัฐอเมริกาแบบ 100% แค่ข้อพิพาทกับจีนแต่ต้องแลกกับการหยุดพัฒนาประเทศไปอีกนาน ในขณะที่เวียดนามก็มีข้อพิพาทกับจีนแต่ไม่พึ่งพาสหรัฐอเมริกา กลับมีเศรษฐกิจที่เติบโตแบบก้าวกระโดดด้วยนโยบายไม่สนใจชาติมหาอำนาจใดในโลกเลือกพึ่งพาตนเองเท่านั้น และนี่คือความจริงในปัจจุบันไม่ใช่สิ่งที่คนไทยต้องไปกังวลอะไรต่อการปฏิบัติการทางทหารต่อเขมรทรัมป์ออกมาโพสต์สนับสนุนเขมรจริงหรือไม่นั้น ควรตรวจสอบข้อมูลให้มันชัดเจน ถ้าคุณเป็นถึงระดับผู้ชำนาญเรื่องภูมิภาคและรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองจริง โพสต์ของคุณแค่ครั้งเดียวมันจะย้อนกลับมาทำลายอนาคตของคุณในทันทีหากทุกอย่างมันเป็นข้อมูลเท็จ เพราะการรบกับเขมรในรอบนี้กลับทำให้ทรัมป์เห็นความสำคัญของประเทศไทยเพิ่มขึ้นในภูมิภาคอาเซียน และศักยภาพของกองทัพไทยที่ทรัมป์อาจเคยมองข้ามไป แต่สมาชิกนาโต้กลับไม่คิดเช่นนั้น กลับมองว่าแผนยุทธศาสตร์การรบของกองทัพไทยกำลังอยู่เหนือศักยภาพการรบของพวกเขารวมไปถึงเกาหลีใต้และญี่ปุ่น ที่ชื่นชมกองทัพไทยว่าน่ากลัวมาก เมื่อได้ดูวิดีโอการรบของทหารไทยแบบเต็มๆใช้เวลาสั้นกระชับก็สามารถทำลายทัพเขมรได้แบบราบคาบ โดยการเลือกอาวุธและทหารในแนวหน้ามาใช้ได้อย่างลงตัว ไม่ใช่การแสดงภาพยนตร์แต่มันคือของจริงเจ็บจริงตายจริง ที่แค่เพียง6วันที่สามารถจัดการกับกองทัพเขมรให้หายไปจากสารบบได้มากถึงกว่า 6,000 คนในรอบแรก และทำลายอาวุธสำคัญของกองทัพเขมรให้เสียหายไปจำนวนมากแทบจะเป็นประวัติศาสตร์เหนือสถิติของทุกกองทัพในทั่วโลก และรอบนี้ กำลังจะมีการทำลายสถิติของกองทัพภาคที่2ลงจากแม่ทัพกุ้ง เคยได้ทำเอาไว้ จากแม่ทัพตึงแม่ทัพภาค2คนใหม่ร่วมกับกองทัพอากาศของไทย เฉพาะพื้นที่เดียวในฐานกำลังในโอเสเม็ดของเขมร ทำให้กองทัพเขมรหายไปทันทีกว่า 1,000 นาย ไม่นับรวมทหารเขมรในแนวหน้าที่ยังไม่สรุปออกมาเมื่อจบสิ้นภารกิจ แต่ในขณะเดียวกัน ทางแม่ทัพภาคที่ 1ที่มีกองกำลังบูรพากับนาวิกโยธินและราชนาวีของกองทัพเรือ ร่วมด้วยกับกองทัพอากาศไทย กำลังทำสถิติใหม่ออกมาให้นานาชาติได้เห็นก็คือ ปฏิบัติการแค่เพียง 3 วัน คลังอาวุธบ่อนคาสิโน รถถังฐานยิง BM-21 ของเขมรถูกทำลายทิ้งแบบเหี้ยนเตียน โดยรักษาชีวิตของกำลังพลได้ครบ 99.99% ที่เสียกำลังพลไปเพียง 2 นาย คือเสียชีวิตจากกระสุนปืนครกกับเสียชีวิตจากโรคประจำตัว และใกล้จะยึดคืนอธิปไตยได้ครบ 100% ภายในอีกไม่กี่ชั่วโมง ที่เขมรต้องแลกกับการสูญเสียกำลังพลไปเป็นจำนวนหลักพัน เมื่อภารกิจจบสิ้นลงภายใต้ยุทธศาสตร์กำหนดเวลาไม่เกิน 240 ชั่วโมง ที่ทำให้กองทัพเขมรละลายหมดไปทั้งประเทศ และทำให้ทุกพลภาพลงแบบถาวร มันจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ของกองทัพทั้งโลกที่จะต้องจดจำกองทัพไทยแบบตราตรึงไปตลอดกาล และคงเป็นเรื่องยากมากที่มหาอำนาจโลกจะมองข้ามศักยภาพของกองทัพไทยไปได้ เพราะจากนี้ไปนโยบายหลักของกองทัพไทยก็คือ ทุ่มเทเทคโนโลยีทางทหารที่เน้นการปกป้องประเทศชาติแบบครบวงจร และมีประสิทธิภาพสูงสุด และรุกพิฆาตศัตรูด้วยเทคโนโลยีทางทหารที่มีประสิทธิภาพจากทั่วโลกให้มาอยู่ในกองทัพไทยที่เดียว ไม่เกิน 72 ชั่วโมง ทุกคนจะได้กลับบ้าน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ
Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty